อัปเดตข่าวสารวงการเกมรายวันกับ GameMonday ครับ
อีกหนึ่งเกมที่น่าจับตามองครับ จากค่าย Grey State Studio เป็นหนึ่งในทีมงานของบริษัท Tencent Games นั่นเองนะครับเป็นหนึ่งค่ายยักษ์ใหญ่จากแดนมังกรเนาะสำหรับเกมนี้ครับ มีชื่อว่า Rules of Engagement The Grey State นะครับเป็นเกมในรูปแบบ Free to Play แนว FPS ผสมผสาน Tactical RPG นะครับ ตัวเกมเนี่ยจะพาผู้เล่นเข้าสู่โลกแห่ง Horrorverse นะครับ เตรียมลงแพลตฟอร์ม พี ซี ผ่านทาง Steam Epic Games Store และ WePlay นะครับ ตัว WePlay เนี่ยจะเปิดตัวแค่ในประเทศจีนเท่านั้นนะครับ ตัวเกมเนี่ยมีกำหนดวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ส่วนกำหนดการที่แน่นอนเนี่ยยังไม่ระบุในตอนนี้สำหรับเกมนี้ครับผู้เล่นจะรับบทเป็น Striker ครับมือปฏิบัติการระดับพิเศษที่ถูกจ้างเข้าไปบุกในต่างมิตินะครับที่ถูกเรียกว่า The Grey State นะครับโดย point หลักในการทำภารกิจนะครับคือการช่วงชิงวัตถุดิบล้ำค่าที่ชื่อว่า The Vortex นะครับท่ามกลางฝูงอสุรกายครับรวมถึงคู่แข่งที่จะมาแย่งชิงวัตถุดิบชิ้นนี้นะครับโลกนี้บอกเลยไม่มีพระเอกแน่นอนทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับผลประกอบการหรือรางวัลที่ได้รับนะครับไม่ว่าใครที่ชอบเกมแนว FPS หรือกำลังหาเกมแนวมันๆเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนเพราะธีมเกมเนี่ยจะออกแนวสยองขวัญนิดๆนะครับทำให้ตัวเกมเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นตัว monster เองหรือภาพบรรยากาศภายในเกมนะครับหากรับชมจากตัวอย่างครับเราจะเห็นว่าตัวเกมเนี่ยมีครับกราฟิกที่สวยงามรูปแบบ gameplay ที่ซับซ้อนและอะไรที่น่าสนใจมากมายนะครับใครที่กำลังมองหาเนี่ยผมบอกเลยว่าเกมนี้ต้องปักหมุดไว้ให้ดี